วันนี้จะมาชวนทำลาบปลาดุก มาพร้อมกับเคล็ดลับการดับกลิ่นคาวของปลาดุก แถมยังช่วยให้ลาบปลาดุกของเรานั้นอร่อยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกล้างปลาดุกให้สะอาดด้วยเกลือ 2-3 น้ำ จากนั้นก่อนนำไปย่างโรยเกลือสักเล็กน้อย จากนั้นก็นำไปวางบนตะแกรง แล้วก็นำเข้าเตาอบหรือว่าเตาย่างได้เลยค่ะ จะใช้เป็นเตาอบหรือเตาย่างก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลยนะคะ จากนั้นเราจะหั่นข่าซอยเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะสับหยาบก็ได้ค่ะ การที่เราใส่ข่าซอยนี้นะคะ จะช่วยดับกลิ่นคาว แล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับลาบปลาดุกของเราด้วยค่ะ ถัดมาก็มาหั่นหอมแดงค่ะ หั่นซอยเตรียมไว้เลย ต่อด้วยผักชีใบเลื่อยก็หั่นซอยเช่นกัน ตามด้วยผักชีก็หั่นซอย แล้วก็ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่เด็ดเอาเฉพาะใบ แล้วก็จะมีใบมะกรูดหั่นซอยด้วยนะคะ พอดีของเอถ่ายไม่ทันค่ะ จากนั้นก็พริกแดงหั่นซอย ความเผ็ดเลือกได้ตามที่เราชอบ มาดูปลาดุกย่างของเราค่ะ สุกแล้ว นำขึ้นออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยแกะเนื้อค่ะ ปลาหายร้อนแล้วเราแกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เราจะไม่เอาก้าง ของเอจะแกะเนื้อออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำเนื้อปลาไปสับหยาบๆนะคะ แล้วก็จะใส่ข่าลงไปด้วยค่ะ สับให้เข้ากัน สับลงไปแบบนี้นะคะ จะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาและช่วยเพิ่มความอร่อยค่ะ สับออกมาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เราจะนำเนื้อปลาที่ได้นะคะ ไปใส่ในหม้อ แล้วก็เติมน้ำสักเล็กน้อย เปิดไฟรวนเนื้อปลาให้เข้ากัน ถัดมาเราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ของเอว่ามันแห้งไปจะเติมน้ำอีกสักเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสอีกครั้งใส่ผงนัว น้ำปลา ชิมแล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบ เอจะใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกสักเล็กน้อย ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วใส่ผักทั้งหมดลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นซอย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่นความเผ็ดเลือกได้ตามที่เราชอบ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน และเราก็จะได้ลาบปลาดุกที่เราสามารถทำทานเองง่ายๆที่บ้านค่ะ แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่เพื่อเพิ่มความน่ากิน น่ากินสุดๆเลยค่ะ จัดเสิร์ฟพร้อมผักเครื่องเคียงที่เราชอบ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำคำใหญ่ๆ แซ่บหลายเด้อ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจลองนำวิธีการนี้ไปทำดูได้นะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงน้อย แถมทำกินเองอร่อยจุใจไปเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ